อ่ะอันไหนศูนย์อันไหนเสียเยอะที่สุดหนักที่สุดก็จะมองว่าเป็น01
ศูนย์ที่หนัก
08หนักสุด02 06นี่ก็หนัก แต่หนักกันคนละแบบ
แบบไหนบ้างครับพี่
อย่าง 01 01อ่ะมัน ถูกโกงถูกหักหลัง08ก็ใกล้เคียงกันถูกโกงถูกหักหลังได้เหมือนกัน01 08มันคือแบบต้องระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลัง08คือเชื่อคนง่ายถูกหลอกง่าย ด้วย
อืม
แต่01คือถูกโกงถูกหักหลังคืออันนี้คือเต็มๆการถ้าสมมติว่าเป็นในลักษณะของการทำงานราชการมีโอกาสถูกเลื่อยขาเก้าอี้ได้เหมือนกัน
อ่า แล้วถ้า02ล่ะครับ
02กับ06เสียเรื่องการเงินและความรัก
อันนี้มันใกล้เคียงกัน
ในลักษณะของใช่มันใกล้เคียงกันแต่ว่า02อ่ะมันจะมีความอ่อนหวานอ่อนโยนกว่าในขณะที่06จะมีความเซ็กซี่กว่าเย้ายวนกว่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสียเรื่องความรักของทั้งสองตัวเลขนี้มันจะเกี่ยวกับการเกิดรักซ้อน
อืม
หรือถ้าสมมุติว่าบางคนแบบฉันอายุมากแล้วฉันจะไปรักซ้อนกับใครที่ไหนฉันมีเลขนี้แต่ฉันก็ไม่ได้มีกิ๊กมีอะไรอย่างนี้สักหน่อย อันนั้นอาจจะเป็นในลักษณะของความเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวอ่อนโยน มากจนเกินไปบางทีจะเป็นกับลูกหลานหรือคนใกล้ชิดก็ได้จะถูกเอาเปรียบเรื่องการเงิน ลักษณะของ0206คือใจดีใจอ่อนเกินไปใครยืมตังก็ให้ยืมแล้วไม่ทวงด้วย
แล้วอันไหนหนักกว่ากันนะ
หนักทั้งคู่
หนักทั้งคู่ใช่ไหม
หนักทั้งคู่แล้วก็แบบมันมีโอกาสเกิดโรคภัยทั้งคู่โดยเฉพาะกับผู้หญิง02กับ06ต้องระวังในลักษณะของระบบเลือดระบบประจำเดือนระบบมดลูกระบบผู้หญิง ถ้าผู้ชายก็ระวังต่อมลูกหมากนะคะ
อืม อ๋อ